ทีนี้ถ้าพูดถึงภาพใหญ่อย่างระดับประเทศตอนนี้พี่นุโป้งน่าจะติดตามข่าวอยู่แล้วแหละเราเห็นเรื่องของปัญหาความเหลื่อมล้ำของสังคมเรื่องของคนที่อยู่ฐานรากได้รับผลกระทบก่อนเลยแล้วก็เห็นภาพความดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างสัปดาห์ที่ผ่านๆมาก็มีคนไปกินยาฆ่าตัวตายหน้ากระทรวงการคลังคือภาพเราต่างๆเหล่านี้ค่ะเราเห็นแล้วเราสะท้อนอะไรบ้างคะพี่
โอ้โห โอ้พี่ไปไม่เป็นเลย <laughs> คือ
<laughs>
พูดตรงๆเลยนะคือสะเทือนใจ
อืม อืม
สะเทือนใจเลยนะแล้วก็ พี่คิดว่า มันไอโควิดเนี่ยมันไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้พอมันเกิดแล้วเนี่ยแล้วก็ภาพที่มันรุนแรงขนาดที่เราจะต้องปิดเมืองแล้วก็หยุดทุกอย่างเลยเนี่ยทุกคนต้องอยู่กับที่ตั้งเนี่ย ไม่มีใครในโลกนี้ที่มีประสบการณ์ เห็นภาพนี้มาก่อนเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อ100ปีที่แล้วคือ
อืม
Spanish Flu
ค่ะไข้หวัดใหญ่สเปน
นะครับ ขนาดนักลงทุนระดับโลกชื่อวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับอายุ80กว่าจะ90แล้วนะครับ เขายังบอกว่าเขาต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเนี่ย เพื่อที่จะมาเก็บประสบการณ์โควิดเนี่ยเข้ามาใน portfolio ของเขา
อ่า
เพราะเขาอยู่มา80กว่าปีเขายังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อืม
ที่จะเจอแบบนี้นะ
ค่ะ
ทีนี้พอมันเจอแบบนี้แล้วกระทบกับพี่น้องฐานรากเนี่ย อันนี้ต้องพึ่งภาครัฐแหละผมคิดว่าสำหรับ แมสเลยนะสำหรับคนจำนวนมากเลยภาครัฐต้องมีประสิทธิภาพมากๆภาครัฐต้องบริการประชาชน
อืม
นะครับกองทุนประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะฮะ พาณิชย์นะครับที่ดูแลเรื่องข้าวของสินค้านะครับแล้วก็
อืม
หรือว่าจะเป็นกระทรวงการคลัง ที่จะดูพวกแพ็กเกจ การช่วยเหลือต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่า
ค่ะ
ต้อง ทันท่วงทีอ่ะแล้วก็ถ้าตรงไหนที่มันผิดมันพลาดไปเนี่ยก็ต้องใช้คนมาลุมอ่ะแล้วมาช่วยเพราะว่าความช่วยเหลือมันรอไม่ได้ไงนะครับแล้ว
อืม
อย่างผมเองเนี่ยผมเดินออกจากบ้านเนี่ยสัปดาห์ละ2ครั้ง ใน7วันเนี่ยผมออกจากบ้านสัปดาห์ละ2ครั้งนะเพื่อไป เดินทางไปทำธุระนะครับก็จะเห็นสภาพร้านหรือว่ารถเข็นที่เราเคยเห็นนะเขา ก็ไม่สามารถขายได้แล้วเขาหายไปแล้ว นะครับซึ่งก็แบบก็คิดถึงนะว่าเฮ้ยเขาจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
นะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้อันนี้เป็นปัญหาระดับชาติแล้วนะครับทางภาครัฐที่ดูทรัพยากรระดับประเทศเนี่ยผมคิดว่าเขาพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็อยากจะให้กำลังใจแล้วก็อยากจะ ช่วยขอร้องด้วยนะครับว่า ต้องทำให้เร็วเพราะว่ามีคนเดือดร้อนเยอะนะครับยิ่งเคสนี้ลากยาวก็จะยิ่งมีคนเดือดร้อนเยอะ
อืม
ครับ
อืม
อืม แล้วอย่างที่ผ่านๆมาค่ะพี่นิ้วโป้งเราเห็นแล้วว่ามีคนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเยอะมากภาครัฐเองจริงๆก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะเพราะว่าก็มีการออกมาตรการต่างๆออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยา5,000
อืม
บาทเรื่องของภาคเกษตรกรใช่ไหมคะส่วนของประกันสังคมแต่ว่าอันนี้เราคุยกันในฐานะประชาชนแล้วกันว่าพี่นิ้วโป้งคิดว่าเอ๊ะมันเพียงพอไหมแล้วมันจะสามารถต่อลมหายใจให้กับประชาชนไปได้อีกสักเท่าไหร่คะ
อืม โอ้โหนี่คำถามระดับชาติ <laughs> คือ
<laughs> แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน
ผมเรื่องความเพียงพอเอาสมมติเอาตัวเราไม่ทิ้งกันก่อนเดือนละ 5,000
ค่ะ
นะครับ 5,000 5,000 5,000 เนี่ย ผมคิดว่าถ้าสำหรับผู้ที่ ไม่มีรายได้ขาดรายได้จริงๆนะโอ้โหเงิน 5,000 นี่สำคัญมากเลยนะ
อืม
สำคัญมากๆเลยคือผมเข้าใจเลยเวลา คนไม่มีเงินแล้ว ไม่มีทางไปหารายได้เนี่ย เงินก้อนนี้มันสำคัญมากที่จะใช้ดำรงชีพนะครับ
อืม
ดังนั้น ผมคิดว่าถามว่าเพียงพอไหมผมคิดว่า 5,000 เนี่ยเอาระยะสั้นเนี่ยต่อเดือนเนี่ย 5,000 เนี่ยเพียงพอ
อืม
นะครับแต่สิ่งที่จะต้องปรับปรุงเนี่ยคือเรื่องประสิทธิภาพในการกระจายนะครับต้องไม่มีคนตกหล่นคนที่เขา
อืม
มีคุณสมบัติควรจะได้เนี่ยเขาควรจะได้
ค่ะ
นะคนที่ไม่มีคุณสมบัติควรจะคนที่ไม่ควรได้ก็ไม่ควรได้ นะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เป็นกลไกที่ทางรัฐ ต้องทำให้มีประสิทธิภาพสุดๆนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งให้กำลังใจนะแล้วก็ผมเห็นตอนนี้เพิ่งดูข่าวตอนเย็นนี่เอง
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีไปเขียนคำร้องไปอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ที่กระทรวงการ
อืม
คนมากัน
คลัง หลายพันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เหมือนจะย้าย ไปที่กรมประชาสัมพันธ์หรือไงนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเดินเข้าไปนิดนึงจากเดิม
คือโอ้โห คนมาเยอะมากแล้วคนมีอายุเอ่ยคนอะไรเอ่ยนะครับก็เป็นกำลังใจให้อ่ะ <laughs> ครับ
ทีนี้เราคุยกันถึงเรื่องโลกหลังโควิดหน่อยแล้วกันโลกนะคะไม่ใช่โรคนะคะโลกหลังโควิดเนี่ยคือในมุมมองของนักลงทุนด้านของเศรษฐกิจเองเนี่ยเรามองว่ามีการประเมินสถานการณ์โลกหลังโควิด-19
ครับ
เนี่ยจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างแล้วก็อะไรบ้างที่จะกลายเป็น New Normal ในโลกหลังโควิดหลังจากนี้อะคะ
ครับครับก็ ผมคิดว่าสิ่งที่จะเป็น new normal หลังโควิดเนี่ยนะมีหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นในเชิงพฤติกรรมนะครับมีหลายพฤติกรรมที่เราจะเปลี่ยนนะแบบแรกเลยเนี่ยคือพฤติกรรมในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค
อืม
อืม
ซื้อสินค้ากินใช้
ค่ะ
มีคนจำนวนมากเลยนะ ที่ช่วงโควิดเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่สั่งของจาก Lazada Shopee
อ่า
นะครับสั่งของจาก LINE สั่งของจาก
ค่ะ
ฝากร้านธรรมศาสตร์นะฮะธรรมศาสตร์และการฝากร้าน หรือว่าจุฬามาร์เก็ตเพลสอย่างเงี้ย
ซื้อเยอะมากค่ะ
น่าจะมีครบทุกมหาลัยแล้วค่ะตอนเนี้ย
ถ้าจะมีครบทุกมหาลัยนะก็คือเป็นครั้งแรกเลยที่คนสั่งของแล้วก็โอนเนี่ยคือเราเข้าใจแล้วว่าคำว่าโอนไว CF ไวนะครับมันคืออะไรก็คือ confirm นะครับ CC เท่ากับ cancel CF เท่ากับ confirm อะไรอย่างเงี้ย
ศัพท์แม่ค้าออนไลน์
เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้
<chuckles> ใช่
<laughs> ผมก็มารู้เอาในช่วงนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลง ของพฤติกรรมนะฮะว่าเฮ้ยพอพฤติกรรมนี้เปลี่ยนเนี่ย ในโลกหลังโควิดสมมุติว่าอีก1ปีเนี่ยโควิดหมดไป
อืม
ความเชื่อส่วนตัวของผมคือผมยังเชื่อว่าคนไทยยังเดินห้างอยู่
อืม
นะครับเพราะว่าห้างไทยเนี่ยไม่เหมือนกับห้างต่างประเทศคือคนต่างประเทศเนี่ยอย่างที่อังกฤษอเมริกาเนี้ยคนมีที่ไปเยอะนะไปดูฟุตบอลไปดูเบสบอลไปดูบาส NBA ไปสวนสาธารณะมีอะไรแต่คนไทยไม่รู้จะไปไหนเราขับรถเข้าห้าง
อืม
ใช่ไหมครับก็เย็นด้วยอะไรด้วยมีโรงหนังมีธนาคารมีอะไรนะผมคิดว่าห้างยังอยู่ แต่ยอดขายเนี่ยของในห้างเนี่ยจะเปลี่ยนไป
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะพฤติกรรมตัวนี้ที่จะมาเป็น New Normal นะครับ
อืม
รวมทั้งพฤติกรรมของsocial distance social distance คือการรักษาระยะห่างระหว่างคนเนี่ย อันนี้ผมยังสงสัยว่าเฮ้ยหลังโควิดเนี่ยเรายังมีอาการแหยงอะไรแบบนั้นอยู่หรือเปล่า
อืม
นะครับคนจะยังดูฟุตบอลหรือเปล่าคน ยังดูมวยแบบอัดกันหรือเปล่านะครับผมยังสงสัยอยู่เรื่องงานสัมมนาหรือว่างานอีเวนท์ที่เมืองทองธานีเนี่ยอย่างผมเองเนี่ยผมเป็นคนชอบเดินงานโอท็อปเมืองทองธานีมาก
อืม
นะครับถ้าจัดเมื่อไหร่จะได้เจอผมแน่นอน
ค่ะ ของสวยทั้งนั้นเลย
แล้วผมจะเดินชิมอาหารด้วย ชิมแล้วก็ซื้อชิมแล้วก็ซื้อจนกว่า สองแรงของแขนผมมันจะไม่มีจะหมด
นี่นักช็อปตัวจริง
<laughs> จะถือซื้อ ก็ซื้อไส้อั่วไส้กรอกอีสานขนมปลาท่องโกอะไรผมก็จะซื้อไปเรื่อยผมว่างานพวกนี้มันมีเสน่ห์ งานพวกนี้มันมีเสน่ห์ในการเดินนะแต่พอมาเป็น new normal เนี่ย ผม ส่วนตัวผมเองผมจะยังเดินแน่นอนนะครับ
อืม
แต่ผมไม่แน่ใจว่า social distance เนี่ยพฤติกรรมคนจะเปลี่ยนหรือเปล่าอันนี้อยากรู้เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
นะครับ แล้วก็ ในภาคธุรกิจเนี่ยผมคิดว่าหลายๆธุรกิจเนี่ยก็จะเปลี่ยนไม่ว่าจะอย่างที่เล่าให้ฟังเรื่องธุรกิจการศึกษา ธุรกิจการศึกษาต้องเข้ามาที่ออนไลน์นะครับธุรกิจกวดวิชาอย่างเงี้ยกวดวิชาผมส่งลูกเรียนกวดวิชาที่แถวสยามอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เด็กโรงเรียนกวดวิชาเนี่ยก็ต้องมีคอร์สสำหรับออนไลน์นะเพื่อ สนับสนุนคนที่ต้องการมาเรียนนะแล้วก็มีอีกหลายๆธุรกิจเลยที่เรียกว่าจะต้องปรับตัวนะครับธุรกิจสัมมนาอย่างเงี้ยตอนนี้ ต่างประเทศเนี่ยผมได้ยินคำว่า สมัยก่อนเราเรียกว่า seminar organizer คือ
อืม
นักจัดงานสัมมนาใช่ไหมตอนนี้เขาใช้คำว่า
ค่ะ
online seminar organizer
อืม
online event organizer มันเป็นนามบัตรของอาชีพใหม่เลยนะ เพราะเขาถือว่ามันใช้คนละ skill online event organizer คือ ถ้าเป็น organizer หรือคนจัดงานที่เมืองทองเนี้ยมันใช้ skill แบบหนึ่งใช้ทักษะแบบหนึ่งต้องจัดบูธยังไงให้สวยมุมต้องยังไงนะครับภาพต้องเป็นยังไงแต่พอมาจัดบนหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยมันใช้อีกทักษะหนึ่งกลายเป็นว่าต่างประเทศเนี่ยสร้างคนอีกแบบหนึ่งขึ้นมาแล้วเป็น
อืม
online event organizer
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ต้องปรับตัวแล้วก็ธุรกิจในภาพปัจจุบันผมคิดว่าคำตอบสุดท้ายคือต้อง go online
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามเนี่ย ต้องโผล่เข้าไปในหน้าจอให้คนเห็นให้ได้ มันเหมือนกันกับว่าถ้าคุณผลิตไส้อั่วอยู่ที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยทำไมคุณถึงเข้าห้างเซ็นทรัลที่เชียงใหม่ เพราะคุณต้องการเจอคนทำไมคุณไปร่วมงานโอท็อปนะฮะแล้วมาออกงานอยู่ที่เมืองทองธานีเพราะคุณต้องการเจอผู้บริโภคมาเจอผมเนี้ยที่ชอบกินไส้อั่วอย่างเงี้ยสมมุตินะครับก็มันก็คือหลักการคือต้องมาเจอคนออนไลน์ก็เช่นเดียวกันออนไลน์คือช่องทางในการเจอคน
อืม
นะครับ
ค่ะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้พี่นุกโป้งพูดไปมีทั้งเรื่องของการศึกษาพฤติกรรมการซื้อของผู้บริโภคพฤติกรรม social distancing นอกเหนือจากนี้อย่างถ้าเป็นพวกธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อย่างพวกโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะธุรกิจการให้เช่าที่พักต่างๆเนี่ยโลกหลังโควิดจะเป็นยังไงในพวกธุรกิจกลุ่มเหล่านี้
ครับ อ๋อ โอเคคือในบรรดาธุรกิจทั้งหมดเลยนะ มีความเชื่อเท่าที่พี่อ่านใน article ของต่างประเทศนะธุรกิจที่จะกลับมาช้าที่สุดนะ
อืม
มีอยู่3ธุรกิจ
ค่ะ
หนึ่งคือสายการบิน
โหตอนนี้พังหมด
สองคือ ใช่สองคือโรงแรม
ค่ะ
นะครับสามเนี่ยคือ ธุรกิจทัวร์
อืม
มันเป็นอะไรที่ผูกกับท่องเที่ยวทั้ง3ตัวเลย
อืม
แล้วหลังๆเนี่ยล่าสุดเนี่ยตัวที่4ที่เริ่มได้ยินเนี่ยคือธุรกิจ
ค่ะ อืม
Office Building นะ
ค่ะ หมายความ ว่า
Office Building ก็คือพื้นที่สำนักงาน
อืม จะกลับมาช้าที่สุด
เพราะอะไร เพราะว่า เดือนมีนาเมษาพฤษภาเนี่ย หน่วยงานจำนวนมากเนี่ย work from home นะ work from home แล้วองค์กรจำนวนมากเนี่ยกำลังคิด2อย่างหนึ่งคือลดต้นทุน นะครับแล้วก็2คือเขากำลังคิดเรื่องคนด้วยว่าเขามีไขมันมากน้อยแค่ไหน
อืม
ต้องลดไขมันมากน้อยแค่ไหนถ้าคนเขาลดลง เขาก็ใช้พื้นที่สำนักงานลดลง นะครับแล้วถ้าสมมุติว่าเราเอาเรื่อง social distance เข้ามาเกี่ยวด้วยเนี่ยนะฮะแปลว่าพนักงานเนี่ยอาจจะต้องแบ่ง กลุ่มอาจจะมีกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C แล้วเวียนกันไปทำเพื่อให้เว้นระยะห่างในออฟฟิศได้
อืม
อืม
นะครับหรือจัดเวลาสลับกันคนนี้เข้าจันทร์คนนี้เข้าพุธคนนี้เข้าศุกร์ อะไรแบบนี้เป็นต้น พื้นที่สำนักงานมันเลยเกิดเป็นคำถามว่าอนาคตเนี่ยจะ จะใช้มากน้อยขนาดไหน ผมคิดว่า แล้วมันก็สะท้อนมาที่ราคาหุ้นด้วยนะครับน้อง ราคาหุ้นกลุ่มโรงแรมเนี่ยนะแล้วก็ราคาหุ้นของ Office Building เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยคือราคาลงมาเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วเป็นกลุ่มที่ราคาลงเยอะ หุ้นโรงแรม Big 3 ของไทยเนี่ยขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับ จาก year to date คือจากวันที่ 2 มกราถึงวันนี้เนี่ย ลงไป 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ทุกตัวนะครับ
อืมโหเยอะมาก
ลงไป 40 สมมุติว่าเปิดปีที่ 100 เนี่ย ตอนนี้เทรดอยู่ที่ 55 บาทโดยประมาณ
ๆค่ะ
เพราะนั้นมันก็สะท้อนถึงความ เลวร้ายที่คนกลัวอยู่ แล้วก็คาดว่า
อืม
กว่าจะฟื้นเนี่ยอาจจะต้องรอถึงปีหน้าเลยด้วยซ้ำนะครับ
อื ม
ค่ะ แต่ในวิกฤตเนี่ยคือมันก็มีโอกาสอย่างเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความกลัวหรือว่าธุรกิจประกันอันเนี้ยน่าจะเติบโตมากขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าคนเริ่มให้ความสนใจเริ่มให้ความสำคัญและกับสุขภาพเดี๋ยวนี้คือเราป่วยเป็นอะไรสักนิดนึงเนี่ยเราก็จะกลัวแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะเป็นโควิดหรือเปล่าหรือว่าเรามีประกันพร้อมหรือยังธุรกิจเหล่านี้แนวโน้มจะดีขึ้นไหมคะหลังจากโลกหลังโควิด
ครับ ครับ ผมคิดว่าดีขึ้น ผมคิดว่าดีขึ้น วัดจากตัวผมเลย ผมไม่รู้ว่าน้องสองคนซื้อประกันโควิดหรือเปล่าแต่ผมเนี่ย
ซื้อแล้วค่ะ <laughs> ทุกคนซื้อหมดแล้ว
ไปซื้อประกันโควิด นะครับที่
ค่ะ
บริษัทประกันแห่งหนึ่ง
อืม
นะครับบริเวณแถวๆศูนย์ราชการ แถวๆศูนย์ราชการเชื่อไหมว่าไม่มีเก้าอี้นั่ง
<laughs> อืม
ไม่มีเก้าอี้นั่งผมเนี่ยซื้อให้4คนเลยผมภรรยาและลูกอีก2คนนะครับแล้วซื้อ4คนเนี่ยโอ้โหผมนั่งต่อเอกสารง่วนเลยนะฮะ
ค่ะ
ไม่มีที่นั่งแล้วยืนเขียนนะฮะแล้วคนแน่นมาก
อืม
แล้วผมคิดว่าธุรกิจ ตอนนี้เนี่ย พอคนเจอวิกฤตแบบนี้คนต้องการหาอะไรที่มันชัวร์ขึ้น
อืม
นะครับสิ่งที่ชัวร์เนี่ยคือการซื้อประกัน นะประกันสุขภาพเนี่ยมันคือการเคลื่อนย้ายความเสี่ยงจากตัวเราไปที่บริษัทประกันด้วยและโดยแลกเปลี่ยนคือเราไปจ่ายเบี้ยพี่ก็จ่ายเบี้ยเพื่อประกันโควิดนะครับกี่ร้อยบาทก็ว่าไปนะครับว่าถ้าติดผมก็ไปรักษาพยาบาลนะเคลมได้เท่านี้เท่านี้ นะอย่างเงี้ยมันคือความสบายใจประกันสุขภาพเงี้ยมันคือความสบายใจ
อืม
ผมเชื่อว่าธุรกิจพวกนี้คนจะคำนึงถึงมากขึ้น นะครับแล้วก็ จริงๆมันนอกจากตัวธุรกิจมันจะสะท้อนไปที่เด็กรุ่นใหม่ยุคสมัยนี้ด้วยนะอาจจะตอบคำถามพลอยเมื่อสักครู่นี้ด้วย
อืม ค่ะ
ผมเชื่อว่าเด็กที่กำลังทยอยจบ ในยุคนี้ ก็จะมองหาอะไรที่มั่นคงมากขึ้น ผมคิดว่างานราชการเนี่ย
อืม อืมจะกลับมาอีกครั้ง
จะกลับมาฮิตอีกครั้ง
อา มีคนพูดถึงประเด็นนี้
ราชการรัฐวิสาหกิจ ครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้คือมันเป็นยุค disruption เทคโนโลยีเนี่ย
อืม
สามารถ disrupt เปลี่ยนแปลงนะฮะแล้วบริษัทเอกชนต้องปรับตัวต้องเปลี่ยนแปลงเพราะว่าบริษัทเอกชนคือถ้าขาดทุนเขาต้องทำอะไรสักอย่าง
ค่ะ
แต่ว่า คนที่เป็นพนักงานอยู่ในนั้นเนี่ยบางครั้งความสามารถในการปรับตัวเนี่ยไม่มากเท่ากับ องค์กรนะ
อืม
ดังนั้นเพื่อความชัวร์เนี่ยคนจะมองหาความมั่นคงมากขึ้น
อืม
นะครับเมื่อก่อนเราให้ความสำคัญของรายได้มากกว่าความมั่นคงตอนนี้คนจะให้ความสำคัญของความมั่นคงมากกว่ารายได้ละ
อืม
อืม
ดังนั้นงานราชการ งานรัฐวิสาหกิจชั้นดีอย่างเงี้ย จะเป็นที่ต้องการของเด็กยุคใหม่มากขึ้นผมเชื่อแบบนั้น
อืม
แล้วก็เริ่มได้ยินน้องๆหรือหลายๆคนเนี่ยส่งมาถามเงี้ยซึ่งผมไม่ใช่เอ็กซ์เพรสด้านนี้เลยนะครับ ก็มีคนส่งมาถามความเห็นตรงนี้ดีหรือเปล่าอย่างนี้ดีหรือเปล่านะครับซึ่งผมก็มองว่า ยุคสมัยเนี้ยตอนเนี้ยมันจะเป็นเรียกว่าคนจะมองหาธุรกิจที่สร้างความมั่นคงครับ
นะคะ คือช่วงก่อนที่เราจบมาใหม่ๆเนี่ยค่ะก็จะมีเทรนด์ของธุรกิจมาเป็นฟรีแลนซ์ดีกว่าฟรีแลนซ์ทำเงินเยอะกว่าเป็นพนักงานประจำไม่ทำเงินอะไรต่างๆเนี่ยค่ะแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าธุรกิจที่
<laughs>
เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยได้รับผลกระทบก่อนเลยนะคะพอเกิดโควิด-19 เนี่ยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม ก็ยิ่งสะท้อนเข้าไปใหญ่
เพราะ ทุ ถูกครับในช่วงเวลาที่มีความไม่แน่นอนสูง อาชีพที่ไม่แน่นอนสูงจะได้รับผลกระทบทันที
อืม อืม
ซึ่งอาชีพที่ไม่แน่นอนสูงเนี่ยก็คืออาชีพที่ของทางฟรีแลนซ์เนี่ยแหละ นะครับซึ่งในบรรดา
อืม
ranking เนี่ยจริงอยู่ฮะในภาวะเศรษฐกิจดีนะฟรีแลนซ์สามารถทำเงินได้สูงสุด เพราะว่าคุณไม่มีข้อจำกัดทางด้านการรับงานเลย
ค่ะ
เอาเท่าที่ความสามารถท่านมี นะแต่ในช่วงเวลาที่ เนื้องานมันหดตัวแล้วก็เกิดความไม่แน่นอนเนี่ย อาชีพที่มีความมั่นคงสูงขึ้นมาเนี่ย จะได้เปรียบมากกว่า
อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตามความได้เปรียบเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนนะ
อืม
เพราะสุดท้าย เนี่ย ต่อให้เป็นพนักงานประจำในบริษัทเอกชนเนี่ย ก็อาจจะมี disruption ได้เช่นเดียวกัน นะฮะซึ่ง
ค่ะ
ทางออกคือเฮ้ยมันหวังน้ำบ่อเดียวไม่ได้ไงเพราะบ่อเดียวมันอาจจะแห้งก็ได้หรือว่าไม่พอดื่มก็ได้หรืออาจจะหายไปก็ได้ใช่ไหม
อืม
ทางแก้คือมันต้องมีน้ำหลายบ่อ นะครับ
ค่ะพี่นิ้วโป้งคะแล้วอีกสุดท้ายเลยที่นิ้วโป้งที่พี่นิ้วโป้งเขียนไว้ก็คือเรื่องของการสร้าง personal branding หรือว่าการสร้างความเป็นตัวตนของเราอันนี้มองไม่ออกค่ะว่ามันจะสอดคล้องกับ
ครับ
New Normal ยังไง
อ๋อโอเค <coughs> อันนี้ เราลองนึกดูนะโลกหลังโควิดนะธุรกิจทั้งหมดเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าสู่โลกออนไลน์
อืม
ในโลกออนไลน์เนี่ย การค้นหาข้อมูลการ search เนี่ยมันง่ายมาก มันง่ายมาก
อืม
การที่เราจะซื้อ ของอย่างหนึ่งจากใครสักคนสมมติเอาแบบเดิมเลยนะสมมติผมบอกผมจะซื้อทุเรียน
ค่ะ
ถ้าผมจะซื้อทุเรียนนะ ระหว่างคนที่ขายทุเรียนแบบหมอนทองกิโลละ200แต่ผมไม่รู้จักเขาเลยนะ
อืม
ในขณะที่อีกคนหนึ่งนะผมตามแฟนเพจเขาอยู่ นะครับ
อา
แล้วนายคนนี้สอนวิธีเลือกทุเรียนให้ผม นะครับสอนวิธีปอกทุเรียนให้ผมผมดูคลิปเขามา 3-4 คลิปวิธีดูทุเรียนอ่อนเป็นยังไง วิธีดูทุเรียนแก่เป็นยังไงวิธีดูทุเรียนสุกเป็นยังไงให้ดูปลิงเคาะฟังเสียงนะครับกรีดต้องกรีดตรงนี้
อืม
ผมดูคลิปเข้ามา 3-4 คลิปแล้วคนนี้ขายทุเรียนด้วย
อืม
ดังนั้นถ้าผมจะซื้อทุเรียนผมจะซื้อจากคนนี้แน่นอน
อืม
แม้ว่าเขาจะขายหมอนทองที่โลละ250ก็ตาม
อืม
ถามว่าทำไมผมไม่ซื้อกับคนแรกนะสวนจันทบุรีเหมือนกันเลยสวนจันทบุรีเหมือนกันคนแรกขายโลละ200คนที่2ขายโลละ250คำตอบเดียวคือ
อืม
trust
อื
อืม
ม
trust คือความน่าเชื่อถือ และ trust การสร้าง trust วิธีการสร้าง trust คือการสร้าง personal branding ครับ
อืม
คือสร้างตัวตนขึ้นมานะครับสร้างตัวตนเขาขึ้นมาซึ่งคนที่สองเนี่ยถ้าเขาปอกทุเรียนให้ผมดูอยู่ออนไลน์เนี่ยผมคลิกแล้วผมจำเขาได้เนี่ยแนวโน้มสูงมากผมซื้อทุเรียนกับเขา นะครับแล้วผมคิดว่าสิ่งนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็เกิดขึ้นกับหลายๆธุรกิจนะถ้าสมมติผมอยากจะซื้อกุ้งแห้งหรือว่าซื้ออาหารทะเลตากแห้งผมก็จะนึกถึงฮาซันนะครับ <laughs> ผมนึกถึงคนอื่น
แม่ฉันต้องได้กินกุ้ง
แม่ฉันต้องได้กินกุ้งนะครับผมก็จะนึกถึงฮาซันใช่ไหมครับว่าเอ้ยผมนึกอะไรไม่ออกอ่ะผมก็
อืม
search ปุ๊บแต่ผมจำได้อะคนนี้เขามี personal branding ผมก็จะสั่งซื้อจากคนนี้ ดังนั้นในโลกที่เป็น
ค่ะ
new normal เนี่ย ผมคิดว่าทุกๆอาชีพ ไม่จำกัดว่าจะเป็นอาชีพพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะ ผมคิดว่าทุกๆอาชีพ ก็ต้องมี personal branding เช่นเดียวกันซึ่งการที่คุณจะมี
อืม
personal branding ที่ดีเนี่ยคุณต้องเป็นคนที่ ต้องเป็นคนที่เรียกว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอ่ะ เป็นคนที่แบบไม่ดราม่ามากนะครับต้องพูดแต่สิ่งที่มันใช่อ่ะ
อืม
อืม
นะครับแล้วคนจำนวนมากเนี่ยเชื่อว่าเอ้ยคุณเป็นคนแบบนั้น
อื
นะครับ
ม
เนี่ยคือการสร้าง trust
อืม
และยุคหลังโควิด trust ความน่าเชื่อถือเป็นเรื่องสำคัญครับ
อืม